ครับก่อนอื่นขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปวันนี้นะครับก็วันนี้ผมก็มี ตัวนี้มันจะเป็นบอร์ดแอร์นะครับเป็นบอร์ดแอร์ของ Hitachi มันเป็นตัวธรรมดานะครับ ก็พอดี ลูกค้า เสนอขายให้นะครับเพราะว่าแอร์มันมีปัญหานะครับเขาก็เลย ถามอยากจะขายให้นะครับผมก็เลยซื้อไว้นะครับก็ อาการของมันคือ ตอนแรกคือลูกค้านะครับ เจ้าของเขา เปิดเปิดแอร์อยู่นะครับทำงานปกติแต่ว่าไฟมันตกนะครับ ไฟตก แล้วก็ติดติดดับดับๆนะครับแล้วก็ ทำให้ แอร์นะครับไม่ทำงานเลยนะครับ ก็ ผมก็ได้เช็คดูแล้วนะครับพอดีซื้อเขามาแล้วก็ ลองแกะออกมา เช็คดูนะครับก็ปรากฏว่า ตัว ฟิวส์นะครับตัวนี้นะครับ ดำนะครับ มันขาด ดำเลยนะครับแล้วก็ ตอนนี้ผมจะยังไม่ไม่จ่ายไฟนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าฟิวส์มันขาดลักษณะแบบนี้มัน มัน ขาดลักษณะแบบดำๆแบบนี้นะครับมันก็อาจจะมีตัวช็อตนะครับเดี๋ยวผมจะใช้มิเตอร์เข็มนะครับ ลองวัดดูนะครับ ก็สิ่งแรกที่จะวัดก็คือ ลองวัดค่อม C นะครับ C ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าถ้ามันช็อตถ้ามี ตัวช็อตอยู่นะครับ มันจะขึ้นนะครับ นี่นะครับก็คือตัวนี้มันจะเป็น C ไฟสามร้อยนะครับจากไฟ สองร้อยยี่สิบเข้ามานะครับสองร้อยยี่สิบเข้ามาผ่านไดโอดบิดแล้วก็เข้าไปที่ ตัว C ตัวนี้นะครับ นี่นะครับสังเกตที่มิเตอร์นะครับ สลับขั้วนะครับมันขึ้นนะครับก็แสดงว่า มีตัวเสียอยู่นะครับ ก็สำหรับ ตัวบอร์ดตัวนี้นะครับมันเป็น รุ่นเดียวกันที่ผมเคยเคยทำนะครับที่ผมเคย ทำคลิปไว้อยู่คลิปหนึ่งนะครับ ก็ เป็นแอร์รุ่นเดียวกันเลยนะครับก็ตัวนี้ก็มีทรานซิสเตอร์เป็นทรานซิสเตอร์ switching นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองจะลองวัดให้ดูนะครับ ทรานซิสเตอร์นะครับตัวนี้นะครับ สังเกตที่เข็มมิเตอร์นะครับ ปกติถ้าเกิดว่า ถ้า มันปกตินะครับ มันจะวัดขึ้นแค่สองครั้งนะครับ แต่ตัวนี้มัน เสียในลักษณะ ช็อตขาถึงกันหมดนะครับ ดี ซี อี นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะ ถอดตัวนี้ออกมาแล้วก็ลอง เช็คดูอีกทีนะครับ จะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับ ก็ ขันใช้ไขควงขันออกมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ คือมันเป็นเบอร์ C สี่สี่สองแปด นะครับ ตัวนี้ จะใช้มิเตอร์นะมิเตอร์เข็มนะครับ วัดให้ดูนะครับ สลับนะครับ สลับ สายมิเตอร์นะครับ คือมันขึ้นนะครับ ขึ้นหมดนะครับ ทุกครั้ง ก็ตัวนี้นะครับช็อต เดี๋ยวเราจะลอง วัด คอม C ดูอีกทีนะครับว่ามันจะมีตัวไหนช็อตอีกหรือเปล่านะครับ นะครับมันมันจะไม่ขึ้นทั้งสองครั้งแล้วนะครับ นะครับก็ถ้าขึ้นแบบนี้มันก็ ไม่มีตัวช็อตนะครับแต่ว่า อาการตัวนี้นะครับมันมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่มันเสียนะครับ เพราะว่ามันคงโดนไฟกระชากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็คือ มัน เป็น R นะครับ เป็น R กระเบื้องนะครับก็คือ R กระเบื้องตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ค่า สองจุดสอง โอห์มนะครับสำหรับตัวนี้แอร์กระเบื้อง ก็ มันมาจากไหนนะครับ ก็คือ มันมาจากฝั่งไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ นี่นะครับ ถ้าสังเกตดูก็ ข้างนี้นะครับ ก็คือไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ มันจะเข้ามานะครับ ผ่านเข้ามานะครับ ตายกับนิวตันนะครับ สังเกตนะครับ ตัวนี้ก็มันคือ L นะครับ ข้างหนึ่ง แอล เอ็น แล้วก็มาเข้าไดโอดบิดนะครับ ก็สังเกตนะครับ ตัวนี้ ขาข้างหนึ่งนะครับ นี่นะครับ มาตัวนี้นะครับ เข้าไดโอดบิดนะครับ เข้าไดโอดบิด ส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ สังเกตที่มิเตอร์นะครับ สังเกตที่มิเตอร์ มันจะไม่ขึ้นนะครับ ถ้าสังเกตดูดีก็ตัวนี้ก็เป็น L นะครับ ตัว L ก็ ไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ จะผ่านมา จะผ่านมา สอง ตรงนี้มันจะมีอยู่สองขดนะครับ หนึ่งขดนะครับ สองขด ไฟ สองร้อยยี่สิบ ก็จะผ่านตัวมันมานะครับ เพื่อมาเข้าหาไดโอดบิดนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ สังเกตที่มิเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็คือขาของไดโอดบิดแล้วนะครับ สังเกตฝั่งนี้มันขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ มันจะไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะต้องผ่านตัว R ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถอดออกมาแล้วก็จะออกถอดออกมาแล้วก็จะลองวัดให้ดูนะครับ ว่ามันขาดมันมันเป็นยังไงนะครับ ก็นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ มันคือ R นะครับ หรือตัวต้านทานนะครับ ก็คือค่า สองจุดสอง โอห์มนะครับ ตัวนี้ ถ้ามันปกติมันจะวัดขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้มันมันขาดแล้วนะครับ นี่นะครับ คือเข็มเข็มมิเตอร์มันไม่ขึ้นเลยนะครับ นี่นะครับ ก็คือ จากอาการเสียนี้นะครับ ก็ จากการเช็คดูมีอยู่สามตัวนะครับ ที่มันมีปัญหานะครับ ที่มันเสียก็คือ หนึ่งคือฟิวส์นะครับ สองคือ ตัว R นะครับ สามคือ ตัว ทรานซิสเตอร์ switching เดี๋ยวผมจะลองเอา ตัว ที่มันปกตินะครับ ตัวที่มันดีนะครับ ลองจะลองวัดให้ดู ส่วน ทรานซิสเตอร์ switching ตัวนี้ผมใช้เป็นเบอร์แทนนะครับ เป็นตัวเป็นเบอร์ สาม ดี ดี ห้าศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็ผมก็ ถอดออกมาจาก ทีวีนะครับ โทรทัศน์ โทรทัศน์เก่านะครับ ในบอร์ดมันทำงานเหมือนกันนะครับ แล้วก็เข้าไปดูใน Data Sheet มันทนกระแส กว่าเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ สิบ นะครับ แต่ตัวนี้ก็ประมาณ สิบสอง นะครับ ทนแรงดันเยอะกว่านะครับ ผมก็เลยลองมาใส่ก็ใช้ได้นะครับ ก็ R ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองวัดให้ดูนะครับ สำหรับ R นะครับ นี่นะครับ ปกติมันจะขึ้นนะครับ ตัวนี้ตัวเสียนะครับ มันจะไม่ขึ้นนะครับ ส่วน ทรานซิสเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ คือ ปกตินะครับ สองครั้งนะครับ ถึงเราจะสลับสายสลับข้างนะ มันจะไม่ขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้คือตัวเสียนะครับ มันจะขึ้นหมดเลยนะครับ คือมันช็อตไปแล้วครับ นี่นะครับ ก็ เดี๋ยวผม จะลอง เอาใส่กลับเข้าไปในวงจรนะครับ แล้วก็ลอง เทสดูว่ามันทำงาน ได้ไหมนะครับ ตอนนี้ผมจะใส่ R เข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ทรานซิสเตอร์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็บัดกรีขามันก่อนนะครับ นะครับบัตรคีย์แล้วนะครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ฟิวส์นะครับ ฟิวส์ก็จะ ใช้เป็นฟิวส์สามแอมป์นะครับ ตัวฟิวส์ก็ฟิวส์ตัวเล็กนะครับ สามแอมป์ นะครับ ก็เดี๋ยว เราใช้มิเตอร์ วัดดูคีย์นะครับ คอมสีนะครับ ตัวนี้นะครับ ขาไดโอดบิดนะครับมาแล้วนะครับ ผ่าน R ตัวนี้นะครับมาแล้วนะครับ นี่ก็มาแล้วนะครับเข้าขาไดโอดบิดนะครับ ก็ เดี๋ยว จะลอง จ่ายไฟนะครับเสียบไฟเข้าดูนะครับว่า มันจะทำงานได้หรือเปล่านะครับ นะครับ เกียร์มอเตอร์สวิงทำงานแล้วนะครับ ก็ นี่นะครับ ก็ ทำงานแล้วนะครับ สำหรับ ตัวบอร์ดนะครับ ตัวนี้ ก็สรุปว่าตัวเสียนะครับ ก็ มีอยู่สามตัวนะครับ ก็คือ ตัว อาร์ นะครับ สองจุดสอง โอห์มนะครับ กับตัวทรานซิสเตอร์นะครับ ทรานซิสเตอร์ switching ก็ สำหรับ ถ้าเกิดว่าถ้าเราเจออาการแบบนี้นะครับ ก็สามารถ ลอง ลองเช็คเองได้นะครับ ก็ อาจจะ ไม่ยากนะครับสำหรับอาการแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าถ้าเราลองทำเองได้นะครับ ลองแกะลองเช็คดูเบื้องต้นก็ อาจจะไม่เสียเงินเยอะนะครับ ก็ หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆท่านนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมมีอะไรใหม่ๆนะครับ ผมก็จะมาแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ให้กับ เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ได้ดูกันนะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนะครับ ขอสวัสดีครับ